คนตัวน้อย
นี่เลยแบบเปิดไว้
เขาเอิ้นหอยหยังเกาะ
ปิดให้
บักหอยเดีย
หอยเดื่อ
งานนั้นครั้ง
ได้มาแต่ไสมา
สั่งซื้อมาแล้วทางเดี๋ยวดู นี่ดอก
ยอมสั่งผู้ใดมา
สั่ง
ก้อยบ่
แล้วว่าสิต้ม
ก้อยหรือต้ม อ๋อ ต้ม
ซื้อ ก็กินกับแจ่วซื้อแล้ว
อืม
ป้าป้าป้า
ธรรมดา
ก็ดีคือกันกินอิหยังแบบแปลกแปลกแหน่
ต้มจิ้มออกมามาย่าง บ่ย่าง กินโลด
กินอิหยังเบื่อไปเบิดแล้วล่ะ อันนี้ก็โดนโดนได้กินก็แซ่บ
มันขมเนาะก้นมันขม
อืม ขมแซ่บ
หัวมันบ่ขม
ต้มมันก็ขมแซ่บดอก ขมต่าง
หัวมันบ่ขม ต้มมัน
ต้มก็เฮ็ดแจ่วก็ได้
แมงขี้เต่าแมงขี้เต่า
ตอนกลางคืนเราก็จะไม่จุดไฟนะคะ เพราะว่า คือทำงานทำการอะไรมาทั้งวันก็คือเหนื่อย วันไหนขยันก็จะ
คนนี่น่ะ
เป็นใช้เตาถ่านนะคะ วันนี้ก็ขอเป็นเตาแก๊ส
เดี๋ยวนี้
หอยเดื่อ เอือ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  โอ้ย
แต่แม่นสร้างอันนั้นได้
เปิดไฟกัน
ไอ้ เขาอีกการของกูเว้ย
มัน อั่น อยู่ในดินบ่พ่อ
มันน้ำโกนน้ำหูใน ในโพนในหยังน้ำโกนไม้ยาม
อืม
มันบินจังไดมันคือ
ยามนั้นก็หากินเห็ดกิน
ไอ้ที่กัน
หอยอันนี้แหละ
กินหยังเกาะ
กินเห็ดเห็ดที่เขาเก็บไปแล้วกันมีแมงมีหมู่นี่กินมีขี้ไก่กือมีบักหอยเบียกินคือบ่เบีย
กินเห็ด
เห็ดซึ่งมันแวงก็มีแต่ขี้ไก่กือกับอันนี้แหละกินกับบักหอยเบีย
อืม
ธรรมดามันต้องย่าง
เห็ดไตเบี้ยเนี่ย
เห็ดไตเบียเดี๋ยวมันสิบ่กินเลยล่ะ
อ๋อ มันกินเห็ด เห็ดดี มันรู้จักเห็ดดีเห็ดบ่ดีตั่วหนิ
อืม มันก็เบียกันเนาะ
เห็ดพิษเห็ดบ่พิษมันก็รู้จักตั่วหนิ
บ่เห็ดก็มันขี้ไก่กือล่ะกิน ขี้กือ
ดินนำดงบ่ว่าซั้นน่ะ แม่นบ่
มีน้ำโคกน้ำปลาน้ำดงไปแหล้ว
อืม
ก็ว่าไปหาอยู่บ้านดีเก็บ
บ่เคยรู้จักเที่ยเดี๋ยวสิต้องไปเบิ่งใน YouTube พู้นล่ะ
ในมือละร้อย
ว่าเขาเจ้าหากินจั่งใดหอยเดื่อนี่ อิหยังเกาะ อิหยังละร้อยเกาะ
ผมไปหาเที่ยได้ทีละร้อยหน่วยตะกี้
ร้อยหน่วย
อืมไปหาอยู่ดงเอามัน
เอ้าแล้วมันเป็นจั่งใดคือรู้ว่ามันอยู่นั่นมัน
เอาไปกินลองเบิ่ง
มันเป็นมันเป็นอันนี้บ่ มันเป็นรูบ่ มันเป็น
อันนี้มันกินแซ่บอย่างงาช้าง
งาช้าง
กินเบิ่ง แต่ว่ามันอยากหัวมันอยากหยาบแหน่แต่ว่าก้นมันขม
งาช้างนะ
เขาเจ้าเอิ้นว่าคุยมันน่ะมีคู่คู่คู่ตัวมีคู่โต เป็นอิหยังของมันบุ
<laughs> แสดง
แต่ว่าคุยมันเรา
มันบ่ทันได้ตายแต่เดี๋ยวมันก็หยาบ
มันมีคู่มันมีคู่หน่วย
แม่นบ่ มันไม่ตาย โอ้ ตาย อ๋อ มันบ่ทันได้ตายพะนะตายแล้วตั่วเนาะ เราต้มแล้ว <laughs> ลืมข่าวว่าเราต้มแล้ว
ตัวมันสุกบ่แห้งหรอกเนี่ย
ข้อยเป็นบ้า
บ่ให้กินก็บ่กิน
<laughs> เดี๋ยวสิกินอยู่จ้า
กินได้อยู่
สิกินอยู่ ถ่ายรูปอยู่ไง
ธรรมดาต้องย่างอยู่ก่อน เนี่ย
อืม แล้วครับ อืม อร่อยมาก
ได้คำเก่า
เสด็จพ่อแล้วเอามาหั่นเด้อจ้ะพี่น้อง
เขาเสียเลยบิ๊กเบิ่งนั่น
เสด็จพ่อเป็นคนขี้รำคาญเด้อจ้ะ แต่ว่าเมื่อลูกบังคับก็ต้องเฮ็ดจ้ะ เพราะว่าเราอยากทำช่อง เอ๊ย บ่แม่น
ไข่มัน
<laughs> ทำช่องบ่แม่นช่อง
ไข่มัน
นี่ไข่ ไข่หอยเดื่อพี่น้อง
มีคุยคู่
หอยเดื่อ
มีคุยคู่โตแต่ว่ามีไข่
นะคะภาษากลางคือหอยเดื่อ ภาษาอีสานหอยเดี้ย
แต่ว่าหน่วยละ
อันนี้เป็นข้าวแลงข้าวแลงคือว่าอาหารเย็นนะจ๊ะ
หน่วยละเท่าไหร่บู
มันกล้ามเนี่ยบ่บ่จวบ
ตอนนี้เวลาประมาณ
ฮะ
มันกล้ามเนี่ยบ่ละเขาแม่
หนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีจ้ะ
กล้ามอะเนาะ
แต่ว่า อั่น อยู่ทุ่งอะเนาะ มันบ่มีฟืนมีไฟมันก็มืดจั่งซี้ล่ะจ้ะ อันนี้เราส่อง เราส่องแสง ไฟฉายจากโทรศัพท์ซื่อซื่อเดะนี่
มันเป็นจังไดล่ะนะมื้ออื่นน่ะ
มื้ออื่น
กินก่อนแล้ว
ก็เบิ่งก่อนบางบางหม้องก็สิฟ้องได้อยู่ ใครสอบได้อยู่
อืมจวดบ่พี่น้อง
คันบ่เป็นตายากไป จังสิ
ก็เออมันบ่ค่อยยากหรอกติ
จวด กะเลิศ
มันบ่ได้ กันว่ามันมันถึงมันหยังก็ค่อยๆ
ผม
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วอีพ่อเลาก็ขยัน
ลวกค่อยสอบ
ค่อยเอาใส่สอบก็ได้
ล้าง คือเลาสิเป็นคนที่ว่า ใส่ครกแล้วก็ล้างเลย ใส่เขียงแล้วก็ล้างเลย จานชามคันกินผู้เดียวเลาก็ล้างเลย แต่ว่าเป็นเราเด้อบ่ แช่ไว้ข้ามคืนพู้นล่ะ <laughs> เลิศบ่พี่น้อง
ว่าเขานี่เขาสิไปมัดมื้อใดก็ แจ้งบอกว่า
เลิศคัก หอยเดื่อ
แต่เอาไปไปไปแก้วของแก้วทุกนั่น
หอยละสิบบาท ร้อยอันก็ พันเงิน บ่แม่นของถูกถูกเดะนี่ ของแพงเดะนี่พี่น้อง
อิหยังอะนะ
หอยเดื่อจ้า
ขอกินนะขอกิน
บ่แม่นของถูกถูกเด้อ
ขมเด้อเปียกเอ้ยมันขมด้วยบาดควายใส่กันแล้ว
หอยหนึ่งก็สิบบาท
หาเรียกกันคุยล่ะแม่มัน
อันนี้สิบอันก็ร้อยเงินพู้นเดะนี่ แพงกว่าซอยจุ๊พู้นเดะนี่
โอ้ย เราบ่เพียงกับบักทุเรียนบ่
โอ้ บักทุเรียนบ่แม่นของโปรดของข้อย ของโปรดข้อยต้องแบบนี้
บักทุเรียน
มาจ้าพี่น้องบัดนี้มากินข้าวนำกัน
ได้ ไปแล้ว
หอยเดื่อกินกับแจ่ว
ที่หมุม ไข่แห้งไข่เป็ดอยู่ใส่
ข้าวเหนียว กับอ่อมกบมื้อเช้านี้เด้อ
เป็ดอยู่ใส่เบิด
มาจ้ะ กินแล้วเราก็นอนพี่น้อง เฮ็ดเวียกมาเบิดมื้อแล้วเนาะ มาจ้า
ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย